สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะไปไต่หอคอยกันต่อนะ กฎมันมีอยู่ว่าให้ใช้ Ranger สายความว่องไวนะครับถ้าจะเอากบสีชมพูที่ด่านเจ็ดสิบเก้านะครับผมก็จำเป็นต้องเลือกแต่สายว่องไวมาและตอนนี้ผมคัดมาห้าตัวนะครับ เอเยลลี่เยลลี่ แล้วก็เอลซ่าครับ หน้าไม้ นี่ครับแล้วก็นี่นะเบล ตัวแบบว่าวิ่งกันนะ ตัวนี้มันมี buff อมตะด้วยนะอ่าอมตะให้ตัวมันเองนะครับตัวนี้ สกอตสกอตนักมวยครับผม ไปเดี๋ยวไปล่ากบชมพูกันนะครับ หอคอยอนันต์ชั้นที่เจ็ดสิบเก้าครับ จริงๆผมผ่านด่านที่เจ็ดสิบเก้าไปแล้วนะแต่ว่ามันพลาดกบชมพูครับผมจะมาแก้มือนะ ถ้าวันนี้ผมรับกบชมพูได้ ด่านแปดสิบลุยกันต่อเลยด่านแปดสิบนี่น่าจะง่ายกว่านะเพราะว่ากบชมพูอยู่ชั้นบนสุด ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุยเจ็ดสิบเก้ากันก่อนเจ็ดสิบเก้าเนี่ยต้องทำ mission นะนั่นคือภารกิจนะครับ ให้ใช้ Ranger สายว่องไวเท่านั้นประมาณนี้แล้วเราก็ได้จัดห้าตัวเมื่อกี้มาแล้วนะ ลุยเลย สายความว่องไวนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกเพื่อนไปช่วยหน่อยนะขอเรียกพี่วีสุประดิษฐ์ไปนะฮะ นี่ ส่งส่งเนโคเมนเซอร์ลงมาช่วยน้องด้วยนะ เนโคเมนเซอร์มันดีนะ เจ๊แสงอะ ไปลุยครับ มาปล่อยตัวไปนะครับ เรียกพีวีลงมาเลยเลนกลางครับผมเพราะว่าเราต้องตีป้อมนะป้อมอยู่เลนกลางนะครับ ค่อยๆทะลวงไปลูก เออกักที่ไว้กักที่ไว้สล็อกสกอตสกอต เออเสกอมตะให้ตัวเองยืนนานๆตรงนั้นตรงกลางครับถล่มป้อมแล้วครับเอลซ่งเอลซ่า ถล่มป้อมไปแล้วครับ เฮ้ยเลนบนเลนบน เลนบนสกอตออกมาเยอะๆลูกสกอตเลนบนเลนล่างเลนกลางกักกักไว้ก่อน งานเข้าแล้วตีป้อมตีอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเอาชนะแล้วครับผม สุดยอด เฮ้ยสกอตมันมันกันดีนะเออมันตัวเล็กๆมันวิ่งวิ่งแบบว่า เอามาตา กันได้ดีนะไอ้ไอ้สกอตนักมวยนะครับและแล้วผมก็ได้แล้วนะครับกบชมพู นี่กบ hyper เอง hyper ลีโอนาร์ดแปดดาวครับผม โอเค ต่อไปนะ จะไปคว้ากบชมพูที่ด่านแปดสิบมันอยู่ชั้นบนสุดบนสุดเนี่ยง่ายแน่นอนนะ แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมจะเอาเงินห้าล้านแล้วผมจะทำได้หรือเปล่านะนั่นก็คือจัดทีมที่มีแต่สายไหวพริบเดี๋ยวลองดูก่อนนะเดี๋ยวขอลองดูหน่อย สายไหวพริบหมดเลยนะครับ อ่า เมื่อกี้ใส่สายว่องไวไปแล้วนะเจ็ดเก้าทีนี้ไหวพริบที่ด่านแปดสิบครับ ไหวพริบอ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมจะเลือกตัวที่แบบว่า ผมคิดว่ามันไปได้แล้วกันนะอ่านี่ครับ อมตะอมตะมาแล้วก็ เอาไทกะไหม ลงไปฉีดเล่นนะลูก นี่โยนโยนลงไปครับประมาณนี้แล้วกัน ใส่เกียร์ประมาณนี้ เอ้ยจัดตัวประมาณนี้ส่วนเกียร์นะครับ นี่เกียร์เกียร์เอาไปวิ่งนะ <laughs> เอาคิงเกียร์วิ่งลงไปด้วย นี่ลูเดียสนะลูเดียสอันนี้ สล็อตสล็อต แล้วก็โยมิครับ ไทกะครับใส่เกียร์วิ่งอยู่ แนวตอน stage event มาเนี่ยยังไม่ได้ถอดนะยังไม่ได้ค่อยปรับเปลี่ยนเกียร์อะไรเลยครับ ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ อันนี้สายไหวพริบหมดเลยนะครับ ดูซิว่าจะผ่านเปล่านะ ถ้าไม่ผ่านค่อยไปจัด ตัวใหม่ เรียกเพื่อนไหมเรียกเพื่อนไหม เรียกเพื่อนสักหน่อยแล้วกันนะ อ่า เรียกพี่เอกแล้วกันอ่าพี่เอกชัยนะครับลุย อืม บอสนะอันนี้ด่านตีบอสนะเราต้องดูก่อนว่าบอสมาเลนไหนนะครับผม ไอ้บอสนี่ตัวดำๆนี่ใช่ไหมเนี่ยบอสตัวนี้ใช่ไหม ไอ้บอสตัวดำๆนี่ละมั้ง ยังไงเนี่ยยังไงเราปล่อยตัวไปค่อนข้างเยอะนะครับ บอสมันไปเลนบนแล้วครับเรียกพี่เอกลงไปพี่เอกลุย ออกไปหน้าสุดเลยครับ บอสสลับเลนแล้วอยู่มาเลนกลางแล้วครับ เฮ้ยแล้วแล้วมัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เลยเนี่ย แล้วผมเอ้ยเอ้ยบอสเลือดเริ่มลดแล้วครับเก้าสิบแปดแล้วเก้าสิบแปดแล้ว บอสไปเลนบนแล้วครับเก้าสิบเจ็ดแล้วฮะ โอ้โหเราดูเราดิอมตะยกแผง อมตะเออ อมตะอมตะ บอสลงมาเลนล่างแล้วครับ เราต้องดูบอสให้ดีนะว่าบอสมันมาเลนไหนเฮ้ย เหมือนว่ามันสะท้อนได้จากลูเดียสนิดหน่อยนะ เออเมื่อกี้ยังเก้าสิบอยู่เลยตอนนี้เหลือหกสิบสามแล้วครับ ใช่ไหมมันโดนสะท้อนจากลูเดียสใช่ไหม ไปเรื่อยลูกไปเรื่อย เลนบนปล่อยเลนบนต่อ หกสองหกเอ็ดแล้ว อ่า ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆอุ้ยเลนกลางโล่งครับปล่อยเลนกลางต่อ ยังไงยังไง เฮ้ยนั่นน่ะสามสิบกว่าแล้วครับ เฮ้ยได้อยู่นะผมว่าคิดว่าได้อยู่นะฮะ นี่นี่ขนาดผมใส่เกียร์วิ่งว่ะ <laughs> ใส่เกียร์วิ่งมาด้วยเนี่ย แล้วมันจะผ่านไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยสามสี่เปอร์เซ็นต์แล้วบอสบอสไปเลนบนอีกแล้วบอส เอ้ยเหลือสามเปอร์เซ็นต์แล้วครับ บอสเหลือสามเปอร์ สักหน่อยเด้งเด้งอีกสักหน่อยวัยรุ่นบอสมาเลนกลางครับ เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย เอ้ยเอ้ยได้อยู่นะผมคิดว่าชนะได้อยู่นะชนะครับ เรียบร้อย ได้ mission ด้วยนะเพราะว่าเราจัดทีมที่เป็นสายไหวพริบลงมานะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันนิดนึงนะครับผมสายไหวพริบห้าตัวเลยนะ แจ๋ว นี่กบชมพูมาแล้วครับ Hyper ลีโอนาร์ดแปดดาวครับผมบางคนก็เรียกกบม่วงนะแต่ส่วนตัวผมชอบเรียกสีชมพูมากกว่าอ่ะก็เลยเรียกกบชมพูแล้วกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความหมายเดียวกันนะจะเรียกอะไรก็ได้กบม่วงกบชมพูกบ hyper แล้วแต่เรานะฮะอ่ะ มา mission สองก็ผ่านแล้วเนี่ย mission สาม ห้าล้านแจ๋ว ด่านแปดสิบนะครับ ได้อยู่นะ แล้วก็เจ็ดเก้าก็ได้คือผมก็คว้าคว้ามาหมดแล้วแหละอะไรอะไรที่เป็นกบนะ ก็เก็บมาหมดแล้วล่ะ ที่มันขยายมาอีกสิบด่านตรงนี้นะ เออจากเจ็ดสิบเอ็ดขึ้นมาใช่ไหม เจ็ดสิบเอ็ดขึ้นมาถึงแปดสิบสรุปผ่านทุกชั้นแล้วนะครับกบเก็บครบหมดแล้ว ประมาณนี้ แจ๋วไปเลย เดี๋ยวทีนี้ไปนับกบกันหน่อยดีกว่าเมื่อกี้เราได้กบชมพูมาอีกสองตัวใช่ไหม นี่นะครับกบชมพูสองตัว เดี๋ยวไปนับกบชมพูเลยครับ กบมีทั้งหมดเท่าไหร่ สิบเอ็ดตัว กบชมพูสิบเอ็ดตัวนะฮะณปัจจุบัน และส่วน ตัวที่สิบสองใช่ไหมเมื่อกี้มีสิบเอ็ดตัวที่สิบสองอยู่นี่ครับ quest quest ตรงนี้ quest quest นี่นะเราต้องเก็บใบ clover เขาเรียกว่าใบ clover ใช่ไหม อ่าใบ clover ทองคำนะครับ เราต้องเก็บใบ clover เนี่ยให้มันครบยี่สิบห้าใบแล้วเราจะได้กบชมพูอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้คือสูตรสายฟรีนะเออไม่ได้เติมนะครับขยันเล่นแค่นั้นเองจะได้กบชมพูเพิ่มอีกหนึ่งตัวส่วน pass ผมเป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้เติม pass ตรงนี้นะผมจะอดกบชมพูจาก pass นะครับ นี่ อ่า สายฟรีไม่ต้องเติม <laughs> ขยันขยันหน่อยแค่นั้นเองครับผม อืม ส่วนจุดแลกเปลี่ยนกิลก็แลกกบชมพูได้นะ ส่วนตัวผมแลกไปแล้วครับกบชมพูตรงนี้ เหรียญตากิวหกสิบนะก็เพชรกิวอีกห้าแสนครับผม ก็เดี๋ยวเดือนหน้ามันเลือกมันแลกได้เดือนละตัวเดือนหน้าค่อยมาแลกกันใหม่ ก็สะสมกบชมพูไปเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวเจอตัวจี๊ดๆมาเนี่ยแม็กทันทีเลย อยากได้เจสแสงอยู่นะปัจจุบันนะครับอยากได้เจสแสง ทีนี้ผมจะจัดทีมให้มันแบบว่าดีๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปตะลุย พี วี พี กันอ่า พี วี พี พี วี พี เดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บนึงนะครับผม จึ๊บ จัดทีมปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโยกโยกโยก อ่ะนี่ครับ แล้วก็ จระเข้ ดุริยางค์ครับผม เล่นตัวไหนนี่นี่นี่ตอนนี้ผมเล่นมืดแสงอยู่นะ อ่าประมาณนี้ครับผมจะจัดทีมประมาณนี้นะ นี่ไง มืดสามตัวจากทีม A นะครับ มืดสามตัว โยมิมืด เยลลี่ครับแล้วก็สล็อต มืดนะส่วนแสงก็จะมีสองตัวนั่นก็คืออาม่านะ แล้วก็ ซี โอ ไปลุย พี วี พี กันนะ ปัจจุบันเนี่ยผมอยู่ที่ เพชรเพชรเพชรหนึ่งนะใกล้ใกล้แล้วครับใกล้จะขึ้น master แล้วครับผม พวงมาตีนะ ไปลุยกัน ทีมนี้ ทีมนี้หรอ ไม่มีตัวบินนะครับบวกเลยแล้วกันนะ บวกเลยบวกเลยวัยรุ่นตี พี วี พี ได้สี่รอบนะครับ อืม รอบแรกจะเป็นยังไง จะชนะหรือเปล่านะจะขึ้น master ได้หรือเปล่านะใกล้ขึ้นแล้วแหละใกล้ขึ้น master แล้วครับผม ถ้าชนะบ่อยๆนี่ขึ้นได้แน่นอนนะฮะสี่สี่รอบตรงนี้นะ ชึบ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  กดคูณสองช่วยหน่อย ฝั่งเขาก็ชิงแร่เราเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย เราก็เล่น combo ชิงแร่อยู่แล้วนะ อ่าค่อยๆลุยไปเรื่อยๆนะครับผม ตะลุยตะลุยไปพายุพัดมาเราก็พัดกลับไปเลยไหม พัดกลับไปเลยไหม พัดกลับไปเลยครับผมมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วก็จับแข่งไปต่อเลยครับ หน้าป้อมอย่างเงี้ยระเบิดอ่าเห็นไหม การใช้ไอเทมถูกจังหวะจะโคนเนี่ย ก็ทำให้เราชนะได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าท้องฟ้าสดใสรอบแรกผ่านไปขึ้น master สามแล้วครับ ลุยกันต่อนะฮะ ทีมนี้มืดแสงเยอะมากเลย มืดแสง max โอ้เยอะเกินนะข้ามเลยทีมนี้น่าจะเติมเยอะมาก ผ่านก่อนขอผ่านก่อนนะ แล้วทีมนี้เป็นไงมืดแสง max สามตัว เดี๋ยวบวกหน่อยอ่าเดี๋ยวขอบวกทีมนี้หน่อยนะฮะไม่มีตัวบินนะครับ ลุย ไป จัดไปดีวัยรุ่น เออสู้เขาเราวัยรุ่น <laughs> เออ เรียกเรียกพวกทีมเราเป็นวัยรุ่นนะ อ่าลุยลุยลุยครับผมจะสู้ได้ป่ะนะ ซี อี โอ เสกเขาเป็นตั้งหนังสือลูกเออตั้งเอกสารนะลูก กด auto คูณสองช่วยหน่อยนะเหมือนว่าแร่มันจะไม่ค่อยพุ่งนะกด auto ช่วย จะได้ไวๆนิดนึง โอเคนะผมคิดว่าผมชนะได้นะรอบนี้ ดันมาเยอะอยู่นะ ดันเขามาเยอะอยู่นะครับ ตีป้อมลูกโอเค ชนะอีกแล้ว ชนะสองรอบแล้วครับ พี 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 ลุยต่อนะครับ ตีได้อีกสองรอบ เจอคนไทยครับเราจะไม่ตีคนไทยนะขอข้ามครับผม ทีมนี้ ทีมนี้น่าก็น่าจะตึงอยู่นะ แต่อยากลองขอลองหน่อยแล้วกันนะทีมเนี่ย อ่ามีอดัมด้วยอดัมอดัม เพิ่มแร่สองตัวโอ้สองตัวนี้ก็ตึงเปี้ยเลยนะ ชินจังฮิมาเนี่ย ไม่มีตัวบินนะครับบวกเลย ลุยลุยลุย ชืบโอ้ยมีโลโก้ชินจังขึ้นมาด้วย อืม โคลัมโบโหดมากนะชินจังฮิมาเนี่ยคู่เนี่ย ปั๊บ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  อืม สู้เขาเราวัยรุ่น โอ้ยผมว่า ตึงนะทีมเนี้ย ผมคิดว่าผมเป็นเป็นรองนะเป็นรอง ไม่ใช่เป็นต่อนะเป็นรอง ว่าแล้วเรียบร้อย <laughs> เจอพี่อดัมเล่นก็ให้ อาดัมนะแล้วก็ชินจังฮิมาคู่นี้นะผมยอมแล้วอะผมปล่อยแล้ว มอบมอบเลยสู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ทีมนี้โหดจริง น่าจะเกียร์ตึงด้วยเนี่ย มอบมอบ เดี๋ยว ต้องไปส่องเกียร์เขานิดนึงนะเราแพ้ได้ไงเนี่ยขอส่องหน่อย เฮ้ย เขาไม่ได้ใส่เกียร์ช่องหนึ่งนะเนี่ย โอ้โห โอ้นี่เน้นต้านใช่ไหมเนี่ยเน้นต้านก็ออก skill เป็นหลักนะครับ โอ้โห เฮ้ยเกียร์อย่างนี้เราเราน่าจะชนะนะแต่ทำไมเราแพ้ก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นเพราะผมยอมไวไว้ ไม่เป็นไร มีแพ้มีชนะนะ แต่ทีมนี้ตึงจริง ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนนะ ตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งใช่ไหม แต่ผมคิดว่าเกียร์ดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งนะ อ่ะรีรีไปก่อนนะ คนนี้คนไทยหรือเปล่าเนี่ย มันมันตัวอะไรวะเนี่ย ช้างเหรอ เดี๋ยวเราตีทีมนี้หน่อยนะเอาเอาตัวนี้มาล่อตาล่อใจมันน่าตีมากเลย ทีมนี้ต้องมีตัวบินนะไปสอยกันหน่อย สอยสอยบินสอยบินไป ชวบ สอยกบสอยกบบินนะครับ ปั๊บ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  สู้เขาสู้เขาครับผม อือหือ โอ้ทีมนี้แบบว่าเราเรานำเลยนะเรานำแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ทีมเมื่อกี้เราแพ้นะ แพ้แบบเห็นได้ชัด <laughs> ก็มีแพ้มีชนะแล้วครับผม โอเค เอ็นครับผมเรียบร้อย นะ มาร์ทเอ้า เราหล่นแล้วเหรอแล้วเราก็ขึ้นมาใหม่อ๋อมีมีพวกมาสกัดสกัดแต้มนิดนึงนะครับ อ่ามีเพื่อนคนนี้มาสกัดแต้มเรานิดนึง โอ้ ก็แจ๋วอยู่นะ โทวะเซซุนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวไปส่องเกียร์คู่ต่อสู้นิดนึงทีมแรกที่เราชนะมานะ อ๋อเราชนะ เกียร์คิคุจูมันจิเหมือนเราเลยนะ อ๋อ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แล้วก็ทีมถัดไปครับ ทีมที่เราชนะมา อืม แต่ไปแพ้ทีมนี้ครับแพ้ทีมนี้ เจสแสงสล็อตนี่อดัมเอลซ่านะ ทีมเขาติดเมตาอยู่เหมือนกันนะ แน่นอนแน่นอน แล้วก็ไปชนะทีมสุดท้ายครับ นี่ อืม ทีมนี้เกียร์ฟรีเยอะอยู่นะ ใช่ไหม ไอ้เกียร์หกดาวเกียร์หกดาวคริสต์มาส ประมาณนี้ครับประมาณนี้ อืม หมดแล้วครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย